สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่บ้านคุ้งน้ำโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ตรงเขาปูนเลยเขาปูนมาหน่อยค่ะ อยู่ซอยหมู่สิบค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ อันนี้เขามีกระชังปลาด้วยค่ะ กระชังปลา อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดเขาปูนค่ะ อ่า มีแพมาด้วยค่ะ เป็นแพร่องของไทยเสรี ดูบรรยากาศนะคะ ท่านใดสนใจมาเที่ยวติดต่อได้นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ จะมาเที่ยวพักค้างคืนก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราเดินมากลางน้ำแล้วนะคะเนี่ย เสียวๆอยู่เหมือนกัน อืม อ่า มีแพล่องมาแล้วค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นนะเป็นวัดเขาปูนนะคะ
ยกไว้ครับยกไว้ ยังไงเจ้ายังไง
อันนั้นแพแพทางเขาปูนค่ะ จะขึ้นเขาปูน บรรยากาศร่มรื่นจังเลยค่ะ มารอเพื่อนเพื่อนมาจากกรุงเทพยังมาไม่ถึงเลยค่ะ ช่วงนี้หมดโควิดแล้ว หรือโควิดมันเบาบางลงแล้ว เราก็มาเที่ยวชมบรรยากาศได้นะคะ มีที่พักค้างคืนให้ด้วยค่ะ โอเคนะคะ ให้ดูแค่นี้ค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ